ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้ที่วันที่เราพบกันนะครับก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นั่นเองก็พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าจะมีปล่อยไหมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้อง นัดกับพี่กาญจนาชึดอีกรอบหนึ่งว่าจะรับวันนี้หรือวันพรุ่งนี้หรือวันที่ 16 ดีนะครับก็เดี๋ยวพอดีแฟนของพี่กาญจนากลับมาจากเยอรมันกักตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวค่อยมารับรถ <laughs> แต่เมื่อวานเนี่ยโอ้สนุกมากตัดหญ้านะครับมันมากแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะเอามะละกอไปให้ลูกค้าพี่ต่ายที่เขาเปิดร้านขายส้มตำเดี๋ยวไปถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายร้านส้มตำเขาให้ดูไก่ย่างว่าตัวใหญ่มากนะถูกมากตัวละ140เองแล้วก็เขาตำส้มตำอร่อยมากๆเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะพาไปดูไปตอนนี้ไปดูรถกันก่อน <laughs> ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้คันนี้นะครับก็จะเป็นของ FC พี่ต่ายที่อยู่เยอรมันนะครับพี่กาญจนาชึดติดตามตั้งแต่ตอนที่อยู่เยอรมันแล้วก็บอกว่าน้องต่ายเดี๋ยวตอนพี่กลับจากเยอรมันนะเดี๋ยวพี่ต่ายเดี๋ยวพี่จะไปหาต่ายเดี๋ยวกักตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย14 วันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปนะครับอันนี้อยู่หนองหงนะครับก็บ้านอยู่หนองหงแต่ว่าตอนนี้ไปอยู่เยอรมันละแต่ตอนนี้กลับมาอยู่หนองหงละเดี๋ยวก็ไปเยอรมัน <laughs> ครับโดยรุ่นรถของพี่กาญจนาชึดเลือกใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด ZP นั่นเองคันนี้ราคาเงินสดของเขาจะอยู่ที่ 955,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้นสักเท่าไหร่ครับพี่ต่าย ดาวเริ่มต้นนะครับไม่สูงก็อยู่ประมาณสัก 48,000 บาทค่างวดก็อยู่ประมาณ 14,200 บาท 84 งวดนั่นเองอันนี้ก็ยังไม่ได้หักพวกแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะอันนี้พี่ต่ายแจ้งไปเบื้องต้นเฉยๆเพราะว่าแคมเปญมันมีเยอะมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเจ้ารุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับด้วยราคาเพียงแค่ 955,000 บาทแต่เขาจัดอยู่ในเกรดซึ่งตัวท็อปบนๆเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็ต้องถือว่าไฟกับเจ้าตัว M ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อเลยทีเดียวนะครับอ้าวเรามาดูนะครับ 955,000 บาทจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED นะครับเลนส์ที่ใช้เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์แล้วก็หลอด LED ให้แสงสว่างที่ชัดเจนแล้วก็สามารถปรับระดับไฟได้ถึง 4 ระดับภายในตัวรถไฟ Daylight มีมาให้นะครับ ที่เห็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมันเป็นที่กล้องนั่นเองไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าตัวไฟไฟเขาไม่ได้วิ่งนะไฟตัดหมอกนะครับกับไฟเลี้ยวจะถูกย้ายลงมาไว้ด้านล่างนะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีเหลืองอำพันแบบนี้เห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวเวลาที่ต้องเปิดใช้งานเจ้าไฟตัดหมอกนะครับในเกรด ZP ของเขาจะเป็น LED นะครับนอกจากมันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีแล้วเวลาเปิดใช้งานเนี่ยมันยังให้ความสปอร์ตความหรูหราเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับอย่าไปเปิดเล่นนะแล้วก็เจ้าตัวเกรด ZP ตัวนี้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับที่เป็นพวกเขาเรียกว่าไงพวกอุปกรณ์ตกแต่งของ XCD ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเจ้ากระจังหน้าเจ้า sport bar หรือนะครับเจ้าชุดสเกิร์ตนั่นเองเขามาพร้อมกับ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับก็ต้องบอกว่าแวบแรกนี่ดูโหมันหรูหรามากๆเลยกระจังหน้าแบบนี้เฮ้ยฉันชอบนะมันเงาเงาดีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้หน้าโดยรวมเขาเนี่ยก็จะมีความดุความเข้มโอ้โหสมกับเป็นเจ้า ZP เลยทีเดียวนะครับสวัสดีตอนเช้าจากเจ้า ZP <laughs> ฉันว่าจะถ่ายกันตั้งแต่วันเสาร์แล้วฉันไม่มีเวลานะครับทีนี้เรามาดูเรื่องระบบความปลอดภัยของเขากันบ้างระบบความปลอดภัยนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหมาจัดเต็มมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวถึงจะเป็นนะครับเจ้าเกียร์ธรรมดาแต่เขามีระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปห้างสรรพสินค้านะครับคันหน้าชะงักเราไม่ต้องตกใจง่ายๆนะครับเวลาที่ทางมันลาดชันเงื่อนไขมันได้ปุ๊บเวลาที่เราปล่อย ขาปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับเขาจะหยุดให้2วิเราก็เอาเท้ามาแตะคันเร่งเพื่อให้มันเดินไปข้างหน้าได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ cruise control มีมาให้นะครับลงทางลาดชันก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูด้านข้างนะครับอันนี้ที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูเราทุกท่านก็คงจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหพี่ต่ายทำไมมันดูทรงสปอร์ตจังไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กซ์บัดเงาขนาด18นิ้วนะครับบันไดข้างมีมาให้มือจับแบบโครเมียมนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเจ้าคันนี้นะครับกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นอิสระปีกนก2ชั้นนะพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแกนนั่นเองมีเชสซีที่มีขนาดใหญ่นะครับรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีอ่ะทีนี้เรามาดูล้อแม็กซ์กันบ้างก็ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับถ้าเจ้าตัว ZP นะ ถอดแม็กนะรับรองไม่เหลือเพราะว่าเฮ้ยตัว Z ฉันก็อยากได้ของแกว่ะเอ้ยอุ้ยเยอะๆนะครับคนถามหาเยอะมากๆนะครับเขามาพร้อมกับแม็กซ์แท้ของ Isuzu เป็นแม็กปัดเงาขนาด18นิ้วมาพร้อมกับยาง Bridgestone ถือว่าโอ้จับคู่กันได้ดีมากๆยางก็ดีแม็กก็สวยนะครับเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็นยาง265 60 18นั่นเอง ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็เราไปดูตรงอื่นกันบ้างสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันบ่งบอกถึงความหรูหรามากๆกระจกมองข้างของเจ้าตัว ZP มันจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับนี่ก็จะเห็นได้ชัดเจนเวลาที่เราเปิดใช้งานนอกจากมันหรูหราด้วยมันยังเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยอีกนะ ที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้ของเจ้าตัว ZP มันจะเป็นแบบ built-in เราไม่สามารถยกแบบทื่อๆแบบนี้ได้เขาจะมีขั้นตอนมีวิธีการเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปทำให้ดูกันนะครับเสาอากาศก็ออกแบบมาให้มีความสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆคันนี้นะครับก็มีการตกแต่งให้เรียบร้อยลูกค้าเอาไปก็ไปใช้ได้เลยฟิล์มด้านหน้า60ด้านข้าง80พี่ต่ายลืมให้ดูอีกตัวหนึ่งก็มือจับของเขานะครับมือจับของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียมนะหรูหรามากๆตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดประตูเพราะว่ากุญแจเขาเป็นกุญแจอัจฉริยะจากอีซูซุนั่นเองกุญแจสมมติว่าอยู่ที่กระเป๋ากางเกงพี่ต่ายนะให้ดูนิดนึงอยู่สมมุติว่าอยู่ที่กระเป๋ากางเกงพี่ต่ายเฮ้ยเราขี้เกียจล้วงเข้าไปนะเราก็กดสวิตช์ตัวนี้แล้วก็สามารถเปิดประตูได้เลยมาพร้อมกับ Immobilizer แล้วก็สัญญาณกันขโมยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นมุมโดยรวมของเขาโอ้โหสุดยอดมากๆแล้วก็ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์มหามงคลมีแล้วไม่จนมีแล้วรวยนะ นะครับก็จะเป็นของหัวล้านนี่เองแม็กด้านหลังนะครับก็จะเท่ากับด้านหน้านั่นแหละก็จะเป็นแม็กขนาด18นิ้วแต่ว่าแตกต่างที่ระบบกันสะเทือนนะครับตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวแหนบเหนือเพลาแหนบจะมีให้ทั้งหมดนะครับ3แผ่นแผ่นบนนี่แรงยืดหยุ่นเนี่ยสูงมากๆนะครับขับแล้วนิ่มแต่ว่าถ้าบรรทุกหนักไอ้2ตัวท้ายเขาจะทำหน้าที่มีถามมานะครับพี่ต่ายยางอะไหล่มันเป็นแบบไหนเป็นล้อกระทะทั้งหมดแล้วนะครับขอแสดงความยินดีด้วย <laughs> ไม่มีการเหลื่อมล้ำอีกต่อไปกันชนท้ายในเกรด ZP เป็นกันชนท้ายแบบ built-in นะออกแบบให้เข้ากับตัวรถโดยเฉพาะเลยนี่มีความเป็นหนึ่งเดียวมากๆนะครับผสมผสานเข้ากันเป็นอย่างดีแล้วก็ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นั่นเองนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนไฟเบรกก็จะอยู่ตรงนี้นะสัญลักษณ์ของเจ้าตัว ZP นะครับก็จะบ่งบอกความเป็นตัวตนฉันเป็นตัวเกรด ZP นะแต่ฉันก็ลืมบอกแกว่าคนอื่นก็เอาไปติดได้เหมือนกันนะ <laughs> นะครับเจ้าตัว ZP ตัวนี้จะมาพร้อมกับ มือเปิดท้ายที่เป็นโครเมียมแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับอีกหนึ่งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยทำงานคู่กับหน้าจอขนาด9นิ้วที่อยู่ด้านในเปิดใช้งานได้ง่ายมากๆนี่นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้กระบะ liner ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับตัวกระบะมีขนาดใหญ่นะครับมีมิติที่ใหญ่ขึ้นมากๆทำให้เราบรรทุกของได้เยอะนั่นเองพูดง่ายๆเลยนี่ นะครับด้านท้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่สวยมากๆครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในกันบ้างว่าเฮ้ยภายในมันเป็นยังไงกันบ้างพี่ต่ายไปเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็วันนี้ใช้เจ้า GoPro ถ่ายไม่รู้ว่าจะไว้วางใจมันได้หรือไม่อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดู อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว ZP ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหสมที่แกเป็นเจ้าตัวท็อปอันดับบนๆจริงๆนะครับภายในห้องโดยสารออกแบบให้มีความกว้างแล้วก็หรูหรามากๆทีนี้เราไปเริ่มดูตั้งแต่เจ้าตอนที่2กันนะครับตอนท้ายจะเป็นบรรทุกนะตอน2จะเป็นนั่งอันนี้นะครับบริเวณแผงประตูด้านข้างก็จะมีการบุนุ่มมาให้นะครับก็จะเป็นวัสดุคล้ายกับหนังเดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองตัวสวิตช์เปิดกระจกนะครับก็เป็นสีดำเงาหรูหรามากๆอันนี้ก็จะเป็นโอ้โหเขามีคล้ายๆลักษณะดาบนะครับตรงอยู่ที่ตัวเปิดประตูนี่โอ้โหสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เราไปดูภายในที่เขาเรียกว่าเป็นบริเวณแถวเบาะกันบ้างนะครับเจ้าตัวเกรด ZP เบาะที่เขาใช้ทำนะครับก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้ก็ต้องบอกว่าโหมันหรูหรามากๆเลยทีเดียวมันน่านั่งน่าสัมผัสจริงๆนะครับตรงนี้ก็จะมีรูไว้ระบายอากาศนะครับไม่ให้ก้นเราอับชื้นแล้วก็แผ่นหลังเราอับชื้นด้วยนั่นเองนะครับก็ บริเวณด้านหลังที่เราพิงเนี่ยมันสามารถเอนได้นะแล้วก็ ตัวด้านล่างที่เรานั่งเนี่ยมันสามารถชันเข่าได้ทำให้เราไม่เมื่อยนั่นเองแล้วก็ยางปูพื้นนะครับพี่ต่ายจัดมาให้เรียบร้อยนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหพร้อมส่งมอบกันเลยทีเดียวต่อให้ลูกค้าโทรมาภายใน5นาทีพี่จะไปเดี๋ยวนี้เจ้าคันนี้ก็พร้อมนะครับใช้เวลาเตรียมประมาณสัก 10% ก็เรียบร้อยแล้วมีแอร์หลังมาให้ผู้โดยสารไม่ต้องแย่งกันแล้วนะเปิดแอร์ให้หนูหน่อยเร่งแอร์ให้หนูหน่อยคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้นะแล้วก็มี USB มาด้วยนะครับนี่เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ ทีนี้เราไปดูตอนหน้ากันบ้างอันนี้ก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับนี่อันนี้มันทางไหนนะมือจับประตูไม่ใช่มือจับประตูมือจับนะครับที่ช่วยให้เราขึ้นรถได้ง่ายขึ้นเราจับยึดตรงนี้แล้วก็เหยียบบันไดข้างขึ้นได้ง่ายๆเลยทีเดียวสำหรับผู้สูงอายุอย่างพี่ต่ายถือว่าสะดวกสบายมากๆแล้วก็ทำออกมาสวยมากๆแผงข้างประตูด้านหน้าก็จะมีการบุนุ่มมาให้เช่นเดียวกันนะครับเดินด้วยด้ายสีเทาสวิตช์ กระจกไฟฟ้าพี่ต่ายชอบมากๆนะโอ้โหทำไมมันทำมาสวยน่าใช้ขนาดนี้นะครับก็ สามารถ ปรับด้วยไฟฟ้าได้นะตัวกระจกเขาอะแต่ที่สำคัญนะครับที่พี่ต่ายชอบก็คือมันสามารถกดพับได้อย่างเงี้ยให้ดูนิดหนึ่งนี่ และเราต้องพับแบบนี้เท่านั้นนะอย่าไปใช้มือหักเล่นนะจ๊ะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหักจริง นะครับก็บริเวณภายในห้องโดยสารตอนหน้าเบาะนั่งคู่หน้าของเขาก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้เช่นเดียวกันที่สำคัญมากๆนะครับพิเศษมากๆเลยพี่ต่ายชอบมากๆหลายมากเลยนะครับเบาะของเขาก็จะสามารถปรับไฟฟ้าได้แบบโอ้ละเอียดมากนะคือปรับได้8ทิศทางเราสามารถปรับให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่ได้มากที่สุดเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตเนาะปูพื้นปูอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ต่ายเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งคู่หน้าของเขานี่ โอ้โหด้านข้างฝั่งโดยสารนะอันนี้ก็จะมีที่ เท้าแขนก็มีบุนุ่มมาให้กุญแจเป็นกุญแจแบบนี้ เป็นกุญแจอัจฉริยะเวลาที่เราจะสตาร์ทนะครับก็กดเจ้าตัวปุ่ม push start แค่นั้นเองทีนี้นะครับเรามาดูบริเวณคอนโซลหน้ากันบ้างก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันมีบุนุ่มมาให้ด้วยเดินด้วยด้ายสีเทาตลอดแนวเลยทีเดียวก็หรูหรามากๆสมกับที่เป็นเจ้าตัว ZP นะครับสมที่เป็นตัวท็อปแล้ว แล้วระบบความบันเทิงของเขาล่ะครับพี่ต่ายระบบความบันเทิงนะก็จะมาพร้อมกับเจ้าหน้าจอขนาดใหญ่ถึง9นิ้วเลยทีเดียวมีระบบนำทางมาให้นะครับแล้วก็มันสามารถแยกฟังก์ชัน หน้าจอทำงานด้านซ้ายด้านขวาได้เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวจะพาลองเล่นดูเนาะแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกด้านซ้ายด้านขวาด้วยแต่ก็เขาเรียกว่ามันมาพร้อมกับฮีตเตอร์นะที่ FC บอกพี่ต่ายมานะคนที่เขาศึกษามาเนี่ยเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเอาง่ายๆนะครับถ้าอากาศเย็นมากๆเราเปิด25องศานี่ความอุ่นนะไม่ใช่ความร้อนความอุ่นจะออกมาเลยทีเดียวอันนี้แอร์ของเขานะ <laughs> ไม่ใช่แอร์สิเกียร์เจ้าตัวเกรด ZP นะครับเขาจะมีให้เลือก2เกียร์คือเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาแต่ว่าถ้าใครนะครับ อยากได้อารมณ์ที่สปอร์ตก็พลาดไม่ได้สำหรับเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาตัวนี้โอ้โหก็ต้องบอกว่ากระปุกเกียร์มันออกแบบน่าใช้น่าสัมผัสมากๆมีหุ้มด้วยหนังตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ทีนี้นะครับพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นแบบ multifunction แบบนี้เลยหุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยขออนุญาตชี้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัว Cruise Control ที่สามารถควบคุมความเร็วได้ที่พวงมาลัยทำให้เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision สามารถอ่านค่าง่ายไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับแล้วก็พวกบอกข้อมูลหน้าจอ Smart MID ขนาดใหญ่ 4.2 นิ้วปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงประตูปิดไม่สนิทแล้วก็ความร้อนของ ตัวเครื่องยนต์ ตัวบอกตำแหน่งเกียร์นะครับไฟบอกตำแหน่งเกียร์เลขกิโลเมตรที่เป็นดิจิตอลแล้วก็ความเร็วที่เป็นดิจิตอลก็มีให้เช่นเดียวกันนะทีนี้เราไปดูกันบ้างนะครับว่าเครื่องยนต์เขาใช้ตัวไหน พี่ออสมาแล้ว พี่ออสสวัสดีครับผม ก็คนที่มาเช้าไล่ๆของพี่ต่ายก็จะเป็นพี่ออสกับพี่ปันลบนะและแกน้องเมย์นะครับมาสุสีเอสมากแต่ไม่มีใครชนะพี่ต่ายได้เพราะพี่ต่ายมาเช้าที่สุด นะครับเครื่องยนต์มีให้เลือกก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเจ้าตัว ZP มันมีเครื่อง 3.0 ด้วยนะแต่ว่าถ้าใครอยากได้ประหยัดด้วยแต่ว่าความเร็วฉันก็ได้อะไรฉันก็ได้นะทนทาน นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ 1.9 Gen 2 ตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยพี่ต่ายว่าออกแบบให้มีความประหยัดแข็งแรงทนทานลดมลพิษประหยัดภาษีด้วยนะครับเพราะว่าเฮ้ย4ประตูมันจ่ายแค่ 2,400 นะโดยประมาณ โดยเจ้าตัว 1.9 Gen 2 นะครับจะมาพร้อมกับเจ้าตัวเทอร์โบขนาดใหญ่แล้วก็ให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้าแล้วก็แรงบิดตัวนี้จะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรแต่ว่าเราอย่าลืมนะครับนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดด้วยละกันนะครับทุก 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลอ่ะโอเคเดี๋ยวคันนี้พี่ต่ายจะเอาไปจอดรอข้างหลังก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวโทรถามลูกค้าว่าจะรับวันไหนกันแน่ ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ